สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดปัตตานีครับเพื่อนๆ ไปดูเหรียญหลวงพ่อทวดอีกรุ่นหนึ่งครับพอดีได้มาวันนี้ครับก็เลยลองเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูนะครับนี่ครับ รุ่นนี้คือเหรียญหลวงพ่อทวดนะเหรียญรูปไข่นะครับนะครับหลวงพ่อทวดรุ่นทูลเกล้าปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นเหรียญที่ออกแบบโดยทางวัดได้ขอให้กองกษาปณ์ออกแบบให้นะครับ นี่ครับ ก็จัดสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วครับรวมปัจจุบันก็ สามสิบ กว่าปีแล้วครับเพื่อนๆนี่นะครับสภาพกลางเก่ากลางใหม่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเอ่อจริงๆเหรียญรุ่นนี้ก็มีด้วยกันหลายแบบนะครับเพื่อนๆวันนี้ได้มาเป็นเหรียญรูปไข่ครับนะครับเลยลองเอามาไล่เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับเอ่อขนาดเหรียญนะครับกว้างก็ หนึ่งจุดเก้า เซนนะครับหนาเอ่อความยาวนะครับความยาวรวมหูด้วยเอ่อสามเซนนะครับหนาประมาณ หนึ่งจุดแปด มิลครับเป็นเหรียญรูปไข่ทรงหลังเต่าครับคำว่าหลังเต่าในความหมายก็คือหลังจะแอ่นนะครับเป็นแบบเต่าเนี่ยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองเอามาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่ครับ หลังจะแอ่นนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม่ใช่เหรียญบวมนะครับตั้งใจให้แอ่นเลยนะครับด้านหน้าก็เป็นลักษณะเป็นท้องกระทะนะครับ มีขอบด้านข้างนะครับแล้วก็นะครับแล้วก็โค้งลงมาตรงกลางมาที่ขอบของตรงองค์หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับเป็นรูปของหลวงพ่อทวดนะครับนั่งขัดสมาธินะครับนั่งขัดสมาธิราบนะครับบนบัวคว่ำบัวหงายนะครับแท่นเป็นบัวคว่ำบัวบัวหงายครับออกแบบโดยกองกระสาบนะครับโดยใช้เครื่องนะครับในการออกแบบลักษณะเหรียญจึงจะเป็นเป็นเหรียญที่ใช้เครื่องในการขึ้นรูปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญขึ้นรูปด้วยเครื่องครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ เนี่ยลักษณะตัวหนังสือก็จะเป็นแบบนี้ครับ นะครับบางทีก็นูนนะครับแต่ชุดนี้ออกมาคือเป็นแบบบุ๋มลงไปนะครับเพื่อนๆนี่นะครับบุ๋มลงไปนะครับเป็นเส้นแท่งคมชัดแบบบุ๋มนะครับหัวนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะไม่เห็นร่องรอยของเส้นเสี้ยนอะไรเลยนะครับเพราะว่าใช้เครื่องในการออกแบบนั่นเองนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ไม่ได้ใช้มือนะไม่ใช้เหล็กคมนะครับเป็นไปมีดคมในการขึ้นรูปนะครับใช้เครื่องหมดเลยครับเพื่อนๆทั้งด้านหน้าด้วยก็เช่นกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เอ่อรุ่นนี้เล่าประวัตินิดนึงนะครับก็จะสร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับทางวัดได้ให้กองกษาปณ์ออกแบบนะครับ ก็จัดทำขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับทรงมีพระชนมพรรษาครบหกสิบพรรษานะครับหกสิบพรรษา นะครับแล้วก็รวมทั้งนะครับ นะครับ ประชาชนนะครับชาวอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแล้วก็ท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับปลัดกระทรวงยุติธรรมในขณะนั้นนะครับได้พร้อมใจกันที่จะปรับปรุงบูรณะซ่อมแซมพระวิหารที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อทวดนะครับและพระอุโบสถของวัดพุทธาธิวาสนะครับซึ่งชำรุดทรุดโทรมนะครับให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สง่างามครับ ให้เป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปครับและนั่นเองด้วยครับนะครับ ครั้นได้ฤกษ์ มงคลนะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าสาม สามสิบ นะครับ ตรงกับวันจันทร์ที่ขึ้นสองค่ำเดือนเก้าปีเถาะเวลาเก้านาฬิกาก็ได้พิธีหล่อพระหลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้าขึ้นครับ โดยมีพิธีพรหมนะครับ จัดเครื่องจัดเครื่องสักการะบูชาครูบาอาจารย์นะครับ และอัญเชิญเทพยดามาช่วยให้พิธีเกิดความขลังเป็นประสิทธิภาพแก่พิธีเททองนะครับหล่อพระโดยมีท่านสวัสดิ์โชติพนิชนะครับ เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพร้อมกับทำพิธีหลอมโลหะแผ่นยันที่บริเวณหน้าพระอุโบสถเก่าในวัดบวรนิเวศวิหารครับ นี่นะครับ ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีครับพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนเก้ารูปมีสมเด็จญาณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ครับและพระสูตรสำคัญต่างๆ จนได้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีได้เลิกเททองสมเด็จญาณ สังวรประพรมน้ำพุทธมนต์เบ้าพระและเตาหลอมนะครับ แล้วเททองพระบูชาหลวงปู่ทวดเป็นปฐมขณะเดียวกันอาจารย์ชลอชาวดีอดีต นายด่านศุลกากรเบตงครับ ผู้ซึ่งเคยสร้างร่วมสร้างพระหลวงปู่ทวดเลขใต้ฐานปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับ ได้เป็นผู้ทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดมาประทับในพิธีครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลและความศักดิ์สิทธิ์ ต่อจากนั้นจึงได้นำโลหะที่หลอมจากแผ่นยันในพิธีไปเป็นเชื้อในการหล่อพระบูชา รูปหล่อเหรียญต่างๆนะครับ เป็นสำเร็จเป็นรูปหล่อพระหลวงปู่ทวดที่งดงามที่สุดนะครับ ในวันที่ เก้า นะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้นำรูปหล่อสำริดกับองค์ใหญ่ไปประกอบพิธีบรรจุนะครับ ผงว่านที่เหลือจากการสร้างพระหลวงปู่ทวดเมื่อครั้ง ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่ท่านสวัสดิ์โชติพนิชนะครับเก็บรักษาไว้จำนวนหนึ่งนะครับที่วัดจุกเชออำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับโดยหลวงปู่เริ่มเป็นผู้กระทำพิธีอธิษฐานจิตและอัญเชิญความศักดิ์สิทธิ์ให้บังเกิดในองค์พระและบรรจุผงว่านนะครับต่อจากนั้นก็ได้อัญเชิญพระที่สร้างทั้งหมดไปประกอบพิธี ปลุกเสกอัญเชิญดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดให้ประทับสถิตในองค์พระที่พระอุโบสถวัดช้างให้อีกรอบหนึ่งครับในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ครับตรงกับวันเสาร์แรม สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีเถาะครับ ก็มีท่านสวัสดิ์โชติพานิชเป็นประธานจุดเทียนพุทธาภิเษกและเทียนชัยเมื่อเวลา สิบแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สวดพุทธาภิเษกแล้วพระสงฆ์ผู้เรืองวิชาและศีลาจารวัตรจำนวนเก้ารูปทำพิธีนั่งปกอัญเชิญดวงวิญญาณของหลวงปู่ทวดถึงเวลาเวลาถึงเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งเก้า น.พระอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวผู้สร้างและปลุกเสกหลวงปู่ทวดรุ่นแรกคู่กับพระอาจารย์ทิมจึงได้ทำพิธีดับเทียนชัยนะครับเป็นอันเสร็จพิธีสร้างพระหลวงปู่ทวดรุ่นทูลเกล้าโดยสมบูรณ์ครับ พิธีใหญ่น่าบูชานะครับและที่สำคัญนะครับมีชนวนมวลสารนะครับจากเกจินะสองร้อยกว่าท่านนะครับทั่วประเทศนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่ที่ได้รวบรวมเอาไว้นะครับมาเข้าร่วมพิธี ในครั้งนี้ด้วยนะครับเป็นชนวนมวลสารในการสร้างพระนะครับ ก็อย่างเช่นว่าของพระอาจารย์ทิมนะยุคต้นนะครับที่ท่านได้ อาจารย์ไว้นะครับแล้วก็มีหลวงหลวงพ่อท่านท้ายนะครับหลวงพ่อดิษฐ์วัดปากสะอย่างเงี้ยครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาหลวงปู่โต๊ะนะครับหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อกลวยครับหลวงพ่อพรมหลวงพ่อทบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อย่างเงี้ยครับหลวงพ่อเขียววัดหลงบน เกจิมากมายเลยครับเพื่อนๆนะครับเอาชนวนมวลสารแผ่นจานต่างๆนะครับ ที่เอามารวบรวมกันพูดไม่หมดนะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็เป็นการการันตีเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ได้นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้ได้มาเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆนะเป็นเหรียญรูปไข่ครับถ้าชุดนี้ที่ ผมเจอนะก็จะมีเป็นนะเหรียญรูปรูปหล่อบูชานะครับรุ่นทูลเกล้านะครับ เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ แล้วก็มีเหรียญรูปไข่นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี เป็นแบบมีหูในตัวครับ ทรงหลังเต่าอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเหรียญทรงหยดน้ำนะครับ ทรงหยดน้ำด้วย ทรงคล้ายๆกันเลยครับ ขนาดเนี่ยขนาดของหลวงพ่อทวดนี่แทบจะเท่ากันเลยนะครับ ทรงหยดน้ำนะครับ นะครับ แล้วก็มีเหรียญ เสมาครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เอ่อเป็นการถอดพิมพ์นะครับ มาจากเหรียญหลวงปู่ทวดรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อย ครับครับเหรียญเสมารุ่นนั้นนะครับ ปัจจุบันก็เรียกว่าเหรียญเสมารุ่นสองนะครับ ปี สองห้าสามศูนย์ นะครับ โดยเหรียญรุ่นนั้นด้านหลังจะมีข้อความว่าข้อความระบุเป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบ ระบุไว้ด้วยครับ และขอบด้านข้างเนี่ยเป็นแบบขอบลาดๆนะครับ ขอบลาดคมๆนะครับ ในพิมพ์เลยนะครับ ขอบด้านข้างตรงขอบขอบด้านข้างนะครับ และตัวตัดเหรียญรุ่นนั้นจะส่วนใหญ่จะมีรอยปิ้นโดยรอบของเหรียญเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่ครับวันนี้ได้มาเป็นเหรียญรูปไข่ครับเพื่อนๆนี่ครับท่านใดมีก็เอามาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่ครับขึ้นรูปด้วยเครื่องนะครับเพื่อนๆนะครับ เป็นงานของกองศาสตร์นะครับนี่ครับลักษณะขึ้นรูปด้วยเครื่องตัว ตัวเหรียญเนี่ยตัวพระนะครับ ขอบต่างๆเนี่ยจะเรียบเลยนะครับ ไม่เห็นร่องรอยของเส้นเสี้ยนอะไรเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับไม่มีเลยนะครับขึ้นรูปด้วยเครื่องนะครับ นี่ครับตัวรายละเอียดต่างๆ จะคมชัดเป็นแท่งคมชัดหมดเลยนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ คิ้วนะครับ ตานะครับจมูกนะครับ ตรงนี้จมูก พระบล็อกเริ่มสึกนะครับ จะเลิกจมูกเริ่มเริ่มมนลงนิดนึงนะครับปากนะครับรายละเอียดต่างๆ จะเป็นแท่งสวยงามคมชัดครับเพื่อนๆนี่นะครับหูเงี้ยครับเพื่อนๆเป็นเส้นคมชัดเลยเห็นไหมครับนี่ครับ หนานะครับ หนาขึ้นรูปหนาคมชัดครับนี่ครับ มองด้านข้างครับเพื่อนนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆคมชัดหมดเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นเส้นแท่งคมชัดครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นแท่งคมชัดหมดเลยครับ นี่นะครับเหรียญนี้สภาพผิวเปิดหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อนๆผิวเปิดหน่อยสภาพผ่านการใช้มาหน่อยครับ เส้นเส้นกลีบบัวอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับคมชัดนะครับกลีบบัวคว่ำบัวหงายนะครับเส้นกลีบพวกนี้คมชัด ลักษณะ อย่างเส้นบางเส้นเนี่ยซึ่งเป็นเส้นที่ทำขึ้นรูปพาดนะก็จะคมๆนะเออจะหนาๆนะครับไม่ใช่แบบคมๆนะจะหนาๆเป็นแท่งเลยครับเป็นเส้นๆแท่งๆเลยครับเนี่ยครับ พวกนี้นะครับ นี่นะครับ เส้นพวกนี้คมชัดมากๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ดูด้านล่างนะครับหนานะครับหนาคมนะครับขึ้นรูปด้วยเครื่องครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ โดยรอบเลยครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ท่านใดมีก็มาเปรียบเทียบผมได้นะครับเหรียญจะเป็นแอ่งวิ่งมาตรงกลางนะจากขอบเหรียญวิ่งมาตรงกลางนะขอบเหรียญก็เป็นแบบแท่งคมชัดตรงๆนะครับแท่งตรงๆคมชัดครับ ท่านใดมีก็เปรียบเทียบกับผมได้ครับนี่ครับ นี่ครับเส้นสบงตรงบริเวณนี้ครับเข่าบริเวณหน้าหน้าแข้งนี้ก็คมชัด นี่ครับเส้นพวกนี้คมชัดหมดเลยครับเพื่อนๆนี่ครับเส้นตรงใต้คอสองเส้นนี้ก็ชัดเจนครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่นะครับ ผิวต้องตึงเรียบนะครับตามสไตล์เหรียญปั๊มนะครับเพื่อนๆนะครับมีบล็อกด้านหน้าด้านหลังนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะตัว คาถาบูชาหลวงพ่อทวดนะครับนะโมโพธิสัตโตนะ อาคันติมายะอิติภควาก็เป็นเส้นคมชัดนะครับนี่ครับลึกลงไปตรงๆคมชัดครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่นะครับ หูเหรียญรูเจาะนะครับรูเจาะเรียบร้อยนะครับรูเจาะเรียบร้อย รูเจาะด้านหน้าจะเห็นบ่านิดนึงครับเพื่อนๆยังเห็นบ่านิดนึงรูเจาะไม่ใหญ่ครับเห็นบ่านิดนึงครับนี่ครับ มีบ่านิดนึงนะครับมีบ่าข้างในนิดนึงนะครับมีบ่านิดนึง นี่นะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับเพื่อนๆหลายเหรียญที่ผมเจอจะมีเห็นเส้นที่บริเวณนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับเส้นเส้นวิ่งแนวแนวนี้ครับเฉียงเฉียงนี่ครับคมๆครับ มาจากเข้าใจว่าเป็นตัวเหยียบเหรียญนะครับร่องรอยจากตัวเหยียบเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นะครับแล้วก็เหรียญนี้ส่วนใหญ่รอยปิ้นนะครับก็มีไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ก็มีให้เห็นนะครับตรงรูอย่างนี้นะครับรอยปิ้นที่หูเนี่ยทั้งสองจุดตรงนี้เจอบ่อยครับแล้วก็มีตรงขอบเนี่ยเจอบ่อยแถวนี้นะครับเจอบ่อยแล้วก็ด้านล่างครับเพื่อนๆนี่นะครับด้านล่าง แถวนี้เจอบ่อยครับเพื่อนๆนี่นะครับร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับตัวตัวเหยียบเหรียญก็มีให้เห็นนะครับนี่ครับ ตามขอบนะครับ มีให้เห็นนิดๆนะครับตามขอบนะครับตัวเหยียบเหรียญนะครับนี่ครับรอยรอยบี้ลงไปตรงบริเวณนี้ครับเพื่อนๆนี่นะครับ นี่นี่ครับรอยบี้นี่คือร่องรอยตัวเหยียบเหรียญนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ครับส่วนลักษณะตัวตัดจะเป็นตัวตัดแบบคมๆครับ ของกองกระสาบส่วนใหญ่ออกแบบให้ตัวตัดจะค่อนข้างคมๆเป็นเส้นเล็กๆครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่นะครับคมๆเล็กๆนะครับเส้นคมๆเล็กๆตัดค่อนข้างตัดได้ดีนะครับตัดได้เกือบขาดนะครับเกือบขาดหมดเลยนะครับทั้งทั้งเหรียญเลยนะครับ กินเล็กเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับตามเป็นธรรมชาติของมันนะครับ นี่นะครับ ของการปั๊มตัดนะครับของตัวตัดนะครับมีกินเยอะบ้างน้อยบ้างนะครับนี่มีให้เห็นเป็นธรรมชาตินะครับ กับตรงหูเหรียญก็เหมือนกันนะครับนี่ครับ ท่านใดมีก็ลองมาเปรียบเทียบกับผมได้ครับเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่าเป็นพิธีใหญ่นะครับเจตนาการจัดสร้างดีนะครับนะครับแล้วก็ โอ้โหมีชนวนมวลสารต่างๆเกจิมากมายครับพุทธคุณรอบด้านเลยครับโดยเฉพาะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตา เมตตามหานิยมนะครับก้าวหน้านะครับ นี่ครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ ผมมองมองว่าเออเด็กใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ดีนะครับเหรียญกำลังขนาดกำลังพอดีพอดีเลยครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เลยได้มาเหรียญหนึ่งก็เลยมา ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันครับท่านใดมีเหรียญรุ่นนี้ก็เอามาส่องเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่ครับ นี่ครับ เป็นเหรียญแบบหลังเต่านะครับเพื่อนๆนะครับด้านหลังเป็นแบบ เนื่องจากว่าไม่มีขอบนะครับถ้าทำนูนเนี่ยตัวหนังสือก็จะทำให้ตัวหนังสือสึกนะครับก็เลยช่างออกแบบให้เป็นแบบจมนะครับนี่นะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญหลังเต่านะครับถึงจะมีขอบอะไรด้านหลังก็ ก็ไม่ก็ตัวหนังสือก็โดนอยู่ดีก็เลยออกแบบเป็นหลังแบบบุ๋มลงไปนะครับตัวหนังสือนี่นะครับ ผิวต้องตึงเรียบนะครับเพื่อนๆตึงเรียบแน่นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ได้มาเหรียญหนึ่งวันนี้ก็เลยมา ให้เพื่อนๆได้ลองรับชมกันดูครับเพื่อนๆ โอเคครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ